แจกดีลสามโปรแรงส่งท้ายก่อนสิ้นปี รอบนี้หมูกรอบมาแล้วนะ น้ำซุปฟรีสำหรับโปรคนนอนดึก เครื่องดื่ม refill ฟรีเติมแบบไม่อั้นทั้งคืน และคือร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลา สามารถนั่งกินยาวๆถึงตีสามและที่สำคัญเลยนะ มีสี่น้ำจิ้มสูตรใหม่พร้อมเสิร์ฟด้วยจ้า พิกัดวันนี้ว่าพือพามกินร้านมูมมามสุกี้สาขาพัทยานะพ่อแก เป็นหนึ่งร้านบุฟเฟ่ต์ชาบูปิ้งย่างที่เรากินบ่อยมาก บรรยากาศในร้านคือโล่งโปร่งสบาย และที่ชอบอีกอย่างเลยนะรายอาหารคือเยอะราคาเริ่มต้นแค่สองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้น หรือถ้าใครอยากจัดเต็มมีโปรสามหนึ่งเก้ากับสี่สองเก้าด้วย มารอบนี้เปิดด้วยโปรแรกตัวหมูกรอบ พี่พนักงานจะเดินเสิร์ฟรอบร้านเลยนะ หมูกรอบชิ้นใหญ่แบบพอดีคำจิ้มกับซีอิ๊วหวานพวกแกเป็นอะไรที่อร่อยมากๆ โปรหมูกรอบจะมีตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี หกแปด นะพวกแก สาขาบางแสนเขาก็มี ส่วนโปรที่สองเอาใจคนนอนดึก เป็นโปรฟรีน้ำซุป มากินตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ เวลาห้าทุ่มครึ่งยาวๆไปถึงตีสามเลยจ้า นอนดึกแค่ไหนก็พร้อมกิน ส่วนโปรที่สามจะเป็นฟรีเครื่องดื่ม refill เติมไม่อั้นอิ่มคุ้มได้ทั้งคืน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลาห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะจ๊ะ รอบนี้ชีเสิร์ฟน้ำจิ้มใหม่ถึงสี่แบบด้วยกัน ตัวแรกจะเป็นน้ำจิ้มพริกสด รสชาติคือกลมกล่อมแต่แซ่บสุดๆ มันจะมี feel คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพวกแก อันนี้ถูกใจชอบ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มหม่าล่ามูมาม ใครเป็นสายหม่าล่า lover ถูกใจแน่นอน แต่แอบกระซิบนะ เผ็ดแบบลิ้นชาแต่โคตรเข้มข้นอร่อย ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มมันงากระเทียมนะพวกแก ตัวน้ำมันงาเขาหอมอยู่นะ กินกับสันคอหมูเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ สุดท้ายจะเป็นน้ำจิ้มถั่ว พวกแกคนแบบคนมาก รสชาติน้ำจิ้มถั่ว feel แบบน้ำจิ้มงามาก แต่บอกเลยนะว่าถ้าได้กินจิ้มแล้วจิ้มอีกจ้ะ ส่วนน้ำจิ้มตัวเก่าก็ยังมีครบเหมือนเดิม เพิ่มเติมน้ำจิ้มสูตรใหม่ มาต่อโซนของกินเล่น หยิบไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่มีอยู่จริงจ้ะ ข้างกันจะเป็นพวกเส้นพวกยำ แล้วก็ตัวซาลาเปานึ่ง ของหวานมีไอศครีม ส่วนตัวตรงนี้จะเป็นของสดของหวาน ตรงนี้จะเป็นสันคอหมูกับสันนอกนะพวกแก ตัวเนื้อเขาก็มีนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นพวกหมูหมักหมูนุ่ม สไบนางกุ้งขาหมูเด้งหอยปลาหมึก ก่อนกลับโต๊ะก็หยิบผักไปอย่างละหนึ่ง หนึ่งที่ไม่ได้แปลว่าหนึ่งอ่ะ คือตรงนี้เจออะไรก็หยิบหมดเลยจ้ะ ขอมาย้ำอีกหนึ่งรอบนะ ที่เห็นทั้งหมดเนี้ยเรากินเซ็ตสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ในเมนูนี้ทั้งหมดสามารถกินได้หมดเลย กินแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ทั้งทะเลทั้งชีส เส้นฟักทองอร่อยต้องสั่ง ส่วนใครเป็นสายเนื้อเขาก็มีพร้อมหมดเลยนะ ทั้งเสือร้องไห้ใบไผ่หรือจะเป็นลิ้น และเนื้อเต่าคือมันเยอะมาก ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังมีแบบราดซอสด้วยนะ คือเนื้อออสจัดเต็มสุดๆ จังหวะนี้รู้เลยว่าหลายคนต้องกลืนน้ำลายแน่นอน ใครเป็นสาวกกุ้งดองแซลมอนดองเขาก็มีพร้อมเสิร์ฟ สาหร่ายกินกับอะไรก็อร่อย ส่วนถ้าใครอยากกินกุ้งแก้วเพิ่มแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น สั่งได้ไม่อั้นในราคาบุฟเฟ่ต์ ส่วนตอนนี้ขอตัวไปกินก่อน เอาน้ำจิ้มพริกสดมาราดหอยเชลล์กับกุ้งแม่น้ำบอกนะว่าสิ่งนี้คือแซ่บมากๆ ลองไปทำตามดูได้เลยจ้า และแวะไม่ย้ำไม่กันอีกรอบ ร้านมูมมามสุกี้สาขาพัทยา จะอยู่ซอยเนินทับหวานนะพ่อแก และจะอยู่หลังโลตัสซอยเนินพัทยากลาง เห็นป้ายโลตัสเลี้ยวเข้ามาได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงตีสามนะจ๊ะ ใครดูคลิปนี้จบแท็กเพื่อนแท็กแฟนมากินโปรนี้กันเร็ว